Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? <laughs> สวัสดีครับ ผมครูแจ็คนะครับ รู้จักเพลงเมื่อสักครู่นี้ป่ะครับ ใครร้องครับผม อย่าบอกว่าผมร้องนะ ส่ายหัวกันใหญ่เลย จริงๆแล้ววัยคงไม่ถึงนะครับ <laughs> เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่นานมาแล้วครับ เป็นเพลงที่ชื่อว่าเพลง Have I Told You Lately ร้องโดยคุณ Rod Stewart นะครับ ซึ่งที่เอาเพลงนี้มาให้ฟังกันก็เพราะว่าคนไทยหลายๆคนอะฟังเพลงนี้แล้วยังเข้าใจความหมายของเพลงนี้ผิดอยู่นะครับ เพราะคำคำเดียวเลยครับในเพลงนี้ที่ทำให้เราเข้าใจความหมายของเพลงนี้ผิดก็คือคำว่า lately lately คำว่า lately มันมาจากคำว่า late late ซึ่งคำนี้เราก็แปลกันได้นะครับคำว่า late แปลง่ายๆว่า ช้า สาย ดึก หรือช่วงท้ายๆของเวลาถูกไหมครับ พอเราไปเติม ly กลายเป็น lately เราก็เลยพานึกกันไปว่ามันแปลว่า อย่างช้า อย่างสาย อย่างดึก ถูกไหมครับ ก็เลยทำให้เข้าใจประโยคของเพลงว่า ประโยคของเพลงตอนต้นเลยนะครับ ที่เขาร้องว่า Have I told you lately that I love you ก็แปลกันเศร้าๆว่า ฉันได้บอกเธอ ช้าไปหรือเปล่านะ ว่าฉันรักเธอ ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ครับ มันไม่ได้แปลอย่างนั้น
No.
เพราะคำว่า lately ไม่ได้แปลว่าอย่างช้านะครับ แล้วแปลว่าอะไรคำว่า lately แปลว่า recently recently เราจะแปลให้ทำไมเนี่ย ใช่ไหมครับ recently แปลว่าอะไรครับ เพราะจริงๆแล้วสองคำนี้ความหมายเหมือนกัน recently หรือ lately แปลว่า เมื่อไม่นานมานี้ เมื่อสักครู่นี้ พักนี้นะครับ ก็เลยทำให้ประโยคที่ว่า Have I told you lately that I love you ต้องแปลว่า ตัวเองเขาได้บอกกับตัวเองเมื่อไม่นานมานี้หรือเปล่าว่าเขาอ่ะรักตัวเองอ่ะ <laughs> มันเป็นเพลงแนวกุ๊กกิ๊กนะครับ น่ารัก เป็นเพลงรักสมหวังเลย ไม่ใช่เพลงเศร้าอกหักรักคุดแต่อย่างใดนะครับ
Okay.
สรุปเลยนะครับคำว่า Late กับคำว่า lately นะครับ เป็นคำที่ใช้ขยายความเพื่อบอกในเรื่องของเวลาเหมือนกัน แต่ความหมายไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับคำว่า late แปลว่า ช้า อย่างช้า อย่างสาย หรืออย่างดึก ถูกไหมครับ ส่วนคำว่า lately แปลว่า เมื่อไม่นานมานี้เนาะพักนี้ เมื่อสักครู่นี้นะครับ หวังว่าคงเข้าใจและนำไปใช้กันได้อย่างถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ Bye bye for now. See you next time.